มาส่งความสุขในช่วงปีใหม่แบบนี้ให้กับทุกท่าน ทั้งร้องทั้งเต้น รับรองว่าเวทีของเราลุกเป็นไฟแน่นอน และตอนนี้น้องๆก็พร้อมแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับมอคลีแดน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โชว์งาน The Magical Star นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมโชว์แรกกันเลยนะคะ เป็นโชว์ของ คุณจูนคุณตูนนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนิกกับจูดี้หน่อยค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
พาทุกคนนะคะ พาชมความสามารถของน้องๆ อย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ ต่อไปเราชมเต้นไป สอง โชว์แล้ว แล้วต่อไปเราจะมาชมร้องเพลงกันบ้าง จากน้อง
All Thursday, watching from the windows. All Thursday, outside looking in. All that time, never giving, knowing just how blind living. Look at me, I never pass for perfect bride or perfect daughter. Can it be? I'm not meant to. When will my reflection show who I am inside?
เนี่ยไม่มีเอลซ่าแต่ว่ามีแอนนามา สาม คนเลย ขอเชิญปรบมือให้กับแอนนาจิ๋วหน่อยค่ะ Do you wanna build a snowman? ขอเสียงปรบมือให้กับแอนนาจิ๋วสามคนหน่อยค่ะ โอ้โห น่ารักมาก ๆ เลย วันนี้เอลซ่าไม่มาเหรอคะ พี่เอลซ่าปั้นน้ำแข็งอยู่เนาะ โอเค ขอเสียงให้รักได้ปะ พวกเรามาจากทีมเมาคีเดนขอบคุณทุกคนที่มาชมโชว์ของเราพวกเราวันนี้ด้วยนี้นะคะ รักให้รักให้รักให้หมดใจ ขอเสียงให้รักได้ปะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ
Hi the gang
โอ้ยน่ารักมาก ๆเลยค่ะ
น่ารักมากๆเลยแอนนาของเราวันนี้มีทั้งเจ้าหญิง
จากครอบครัวแม่แพรวแสงทองนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ และความสามารถของน้องจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีสถานที่แห่งนี้นะคะ
ค่ะไม่มี นั่นก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะคะ
เซ็นทรัลเวิลด์นะคะขอบคุณงานดิสนีย์แลนด์เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ที่ทำให้พวกเราได้
มาขึ้นอยู่บนเวทีนี้
มา ขึ้นมาบนเวทีนี้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเรียนเต้นกับพวกเราก็สามารถติดต่อมาที่
เมาคลีแดนค่ะ
ไลน์ Facebook หรือ
เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเบรกเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ทุกท่านสามารถไปเยี่ยมชมทั้ง เจ็ด โซนไฮไลท์ของเราได้ แล้วก็ไปร่วมสนุกกับการดาวน์โหลด Central App กันได้นะคะ ดาวน์โหลดวันนี้รับไปเลยไอติมหลอดหนึ่งแท่ง และใครที่ไป